สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องหนึ่งสวัสดีค่ะแฟนเพจกฤษดากู๊ดคาร์ของเรานะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต๋า สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเต๋าแล้วก็น้องหนึ่งนะคะ เราสองคนนะคะ มากับรถ SUV วันนี้นะคะ กับกฤษดากู๊ดคาร์ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ มาก็กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ Toyota Innova ตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวพิเศษอีกเหมือนกันน้องหนึ่ง
ใช่ครับ
และที่สำคัญเป็นรถ
ใช่
hot price เหมือนกัน
แล้วทำไมเราต้องเล่นแต่ตัวพิเศษ
ฮะก็เราชอบพิเศษอะขนาดเรากินก๋วยเตี๋ยวเรายังกินพิเศษเลย สีขาวเป็นตัวท็อปนะคะ
นะ
เป็นรุ่นพิเศษของ Toyota Innova
ครับ
ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อน ไม่เคยเป็นรถเช่า ไม่เคยเป็นรถวิ่งสาธารณะ คันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นจาก 349,000 บาท เป็นรถครอบครัว
ครับ
เหลือเพียง 329,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาท ผ่อนนานสุด
ใช่
84 เดือน
6,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าเดือนหนึ่งนะครับ ไม่แพงนะครับ วันละ 200 กว่าบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถ Innova นะครับ Innova กับ Fortuner นะครับฝรั่งเขาชอบเลือกใช้1 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าภายในมันกว้าง
ค่ะ
ภายในมันกว้างนั่งสบาย เพราะฝรั่งเขาตัวใหญ่
ค่ะ
นะครับ เขาจะไม่เอารถคันเล็กๆ เขาก็เลยมี Innova กับ Fortuner สังเกตดูนะครับ ที่รับแขกพวกฝรั่งนะครับ ตามสนามบิน
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าใครอยากเอาไปใช้งานแบบนี้นะครับ
ปะน้องหนึ่งดูออปชั่นหน่อย
มานะครับ ให้ดูกันนะครับ ไฟนะครับข้างหน้านะครับ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ ตัวนี้มีชุดแต่งด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับ ป้ายทะเบียนสวยนะ ตัวนี้เพิ่งออกมาเลย
ค่ะป้ายนี้เลยค่ะ 285 ป้ายสวยออกทุกงวด
แล้วก็ ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ มาจากเจ้าของเดิมนะครับ
เครื่องเบนซิน
VVTi
VVTi เครื่องเบนซินนะคะ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะคะ คันนี้เต่ารับประกันได้เลยว่ารถสวยแน่นอนนะคะ
ไฟท้าย
รถสวยรถบ้านด้วย
ชอบไฟท้ายมาก
อ่ะไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย2สี
ใช่ครับ ถือว่าสวยนะครับตัวนี้
ค่ะ
นะ
เห็นไหมคะ ข้างในกว้างนั่งสบายห้องโดยสารใหญ่นะคะ
ดูแอร์ก่อนครับ ดูช่องแอร์ก่อนนะครับ นี่แหละครับ จุดเด่นของ Innova นะครับ นั่งทุกที่ แอร์โดนทุกคนนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้
นี่นะครับ มันจะ
เบาะจะไปเกี่ยวตรงนู้นอ่ะ
ตรงนี้นะครับ มันจะนะครับ มันจะไปเกี่ยวนะครับ แต่ว่าเราต้องปรับสายเพิ่มขึ้นนะครับ
เก็บไว้เห็นไหม สำคัญตรงไหนคะเบาะชิดนะคะ รุ่น G ก็คือถ้าเรามีของเยอะๆเนี่ยเราพับเบาะเก็บเนาะแล้วเรานั่งกันไป4คนข้างหน้าได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่
โดยไม่ต้องมานั่งข้างหลัง
เห็นไหมครับ สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในอีกนิดนึงก่อนจะไปดูข้างหน้านะครับ
ป่ะ ป่ะ
เปิดประตูได้เลยนะครับ ฝั่งนั้นนะ
นี่นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นรุ่น Toyota Innova Exclusive นะคะ ปี 2011 นะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือจัดได้เกินนะคะ จัดได้เกินเลย นี่แผงประตูนะคะจะมีลายไม้นะคะลายไม้สวยโตโยต้าเขาจะเน้นลายไม้เนาะเขาจะมีลายไม้หลายๆลายหลายๆแบบลายไม้เข้มลายไม้อ่อนแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะคะบางคันทำลายไม้เข้มแต่คันนี้ทำลายไม้อ่อนมานะคะทำให้ดูรถสว่างขึ้นแล้วก็
ใช่ครับ
แมทกับภายในที่เป็นสีครีมนะคะ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะคะที่สำคัญคนตัวใหญ่ก็นั่งได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะข้างในสวยมากนะคะคันนี้ ป้าน้องหนึ่ง
นะครับ
อ่ะ
นะครับตัวนี้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าภายในห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงนะครับ เป็น ลักษณะนะครับ
นี่นะคะเครื่อง 2,000 รุ่น VVTi นะคะเครื่องตัวนี้ใช้กับเครื่องพวกคัมมารี่โตโยต้าอันติสนะคะเครื่อง 2,000 นะคะฉะนั้นเวลาการซ่อมบำรุงรักษาก็ง่ายอะไรก็ถูกนะอะไรศูนย์โตโยต้าได้หมดเลยนะคะคันนี้
ใช่ ใช่ครับ เป็นเครื่อง
นะ
วางขวางนะครับ ตัวนี้ขับหลัง
จ้ะ
นะครับเป็นเครื่องขับหลังนะก็ถือว่าให้กำลังที่ดีนะครับแล้วก็
ดูแลรักษาง่าย
เป็น ใช่ครับดูนะครับดูแบบไม่ยุ่งยากนะครับแบบง่ายๆนะครับระบบแต่คงทนนะครับของโตต้านะ
คันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะ hot price อยู่ที่ จากราคา 349,000 บาทเหลือเพียง 329,000 บาท
329,000 บาท
Toyota Innova เครื่อง 2,000 2.0G นะคะปี 2011 รุ่น Exclusive นะคะอย่าลืมนะราคา Hot Price อยู่นะตัวนี้นะบอกเลยว่าพิเศษจริงๆสำหรับลูกค้า VIP ของกฤษดากู๊ดคาร์อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดกันที่ตรงนี้นะ2คัน2รุ่น2แบรนด์วันนี้ที่เต่ากับน้องหนึ่งนำมาเสนอเป็นรถ
ครับ
hot price ทั้งคู่นะรุ่นแรก Isuzu Mu 7 ปี 2011 เครื่อง
ครับ 3,000 VGS
3,000 Super VGS Super Titanium
ครับ ครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเป็นโตต้านะครับ Innova เครื่อง 2,000 นะครับปี 2021 ราคา 349,000 บาทเราไม่ขายนะครับเราไปทิ้งทะเลเรียบร้อยนะครับวันนี้เราจะขายแค่ราคา 329,000 บาทใครที่สนใจนะครับรถทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะครับ Mu 7 หรือ Innova ติดต่อได้ที่
0832222203ค่ะ
นะครับหรือผมนะครับตอง 10868656996 นะครับบันทึกเบอร์ขึ้นไลน์นะครับผมตอง1กับคุณพี่เต๋านะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ฝากกดนะครับติดตามเพจนะครับ Facebook นะครับของกฤษดาคุดคาและก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับใน YouTube ช่องYouTube Channel นะครับของกฤษดาคุดคาวันนี้ผมกับพี่เต๋า
ใช่ค่ะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ก็ ต้องลาจริงๆแล้วนะครับ
นะคะ ขอให้ลูกค้าพักกลางวันทานข้าวกันอย่างอร่อยนะคะสำหรับวันนี้เต่ากับพี่หนึ่งขอลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ